เฟอร์คนใหม่นะครับ คนละคนกับเรามาถ่ายวันนั้นครับ ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม ห้าจี ครับ ห้าจี เปลี่ยนคนโซเฟอร์คนใหม่ครับ คนละคนกันนะครับเนี่ย โอ้เมื่อวานนี้รถเจ็ดมาเอารถน้ำมาแล้วรถน้ำมารถน้ำแล้วพี่น้อง มีลูกรังสวยๆครับ แต่ว่าไม่ลึกนะครับ โชคดีครับไม่มีแม่รัง นี่เอาแต่ดินครับเอาแต่ ลูกรังครับหน้าดิน คืนให้เจ้าของนาเหมือนเดิม นี่ใหญ่ๆ โอ้ลูกรังลูกรังแห้งดีมากพี่น้องทางสวยเลย โอ้อุ้มใหญ่ๆครับใส่กีตักพี่น้อง อุ้มๆอย่างนี้ ห้าจี ห้าจี วันนี้ว่ารถสิบหกล้อเก้าคันมาครับ รอลุ้นกันพี่น้องอู้แต่ละอุ้มครับ วันนี้ว่ารถสิบ หกล้อสิบคันครับจะว่าวิ่งเก้าคันครับ โอ้ลูกลังอย่างสวยเลยพี่น้อง ไปเป็นอุ้มเลย อยู่ตักแล้วน้องสามแล้ว โอ้ อุ้มใหญ่ๆนะพี่น้อง อุ้มคักๆอุ้มจัมโบ้เลยพี่น้องเอ้ย มามามาพร้อมกันมากครับ อ๋อ เต็มแล้ว ลอกเอาหินครับ เมื่อกี้ได้คุยกับ คนขับแล้วครับโชเฟอร์แล้ว บอกว่า มาเปลี่ยนครับ หน้าดินลึกนะครับเนี่ย ถือว่าหน้าดินลึกมากครับ โอ้ถอยยาวเลยครับ ถอยยาวเลย รอบนี้ถึงกับถอยยาวไปเลยครับ รถห่างๆกันครับ อ้าว ถอยมาถอยมา อุ้มใหญ่ๆครับอุ้มใหญ่ๆ ลูกวังสวยๆครับ สุดยอดครับสุดยอด ป๋าบอกว่าหินงามครับหินสวยครับพี่น้อง ป๋าบอกว่าหินสวยงาม โอ้อุ้มอุ้มอย่างเดียวพี่น้อง มียางพันนะยังไม่เห็นเลยพี่น้อง ยังไม่เห็นยางพันเลย ทีมงานอิสุ อิสุสุรถห้างครับ โอ้ จัดให้ป๋าเยอะจังเลย พี่น้องโอ้จัดไปอุ้มแล้วพี่น้อง อุ้มใหญ่ๆไปเลย มาแล้วป๋าไปแล้ว ลูกหลังสวยครับพี่น้อง โอ้ เนิบ เนิบ เนิบ